สารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทศมมหาราชา สายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน เรื่องเล่าจากผู้อยู่ในเหตุการณ์สมรภูมิบ้านนาจาร โดยร้อยตำรวจตรีประทีปเผื่อนขวัญ เรื่อง เสด็จกลับมาร่วมทุกข์ร่วมสุขในฐานปฏิบัติการ
หลังจากที่ท่านรัชกาลที่สิบนะฮะเสด็จไปเยี่ยมฐานปืนใหญ่ที่บ้านน้ำกลุ่มอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกแล้วนะครับท่านจะต้องไปนอนที่นู่นพวกเราก็เปลี่ยนเสื้อผ้าตามสบายสำหรับผมเนี่ยก็ถอดเสื้ออยู่ถอดเสื้อนุ่งเกงยีนขาสั้นเก่าๆกำลังจะกินข้าวกันก็มีเฮลิคอปเตอร์สีฟ้าบินกลับมาซึ่งผมจำได้ว่ามันเป็นเฮลิคอปเตอร์ส่วนพระองค์หัวหน้าผมบอกไอ้ที่มึงวิ่งไปดูที่ว่าว่าทหารคงจะลืมอะไรไว้ผมก็วิ่งลงไปที่สนามฮอข้างล่างพอเปิดเปิดประตูขึ้นมาเนี่ยคนที่ก้าวกระโดดลงมาเนี่ยไม่ใช่ทหารนะครับเป็นรัชกาลที่สิบกระโดดลงมาเนี่ยผมนี่ตกใจตกใจมากเลยเพราะว่าไม่คาดคิดว่าท่านจะเสด็จมาเพราะว่าแผนเนี่ยท่านจะต้องไปประทับแรมที่นู่นผมก็ใจไม่ดีว่าเอ๊ะเราแต่งตัวไม่สุภาพมันจะเป็นอะไรเปล่าวะอะไรอย่างนี้แล้วท่านก็ถามผมว่าผบ.ฐานไปไหนผมก็เรียนท่านไม่ว่าผบ.ฐานขออนุญาตผู้ว่าพาลูกไปสอบนักเรียนเตรียมทหารครับท่านก็พยักหน้าแล้วท่านก็เดินนำหน้าขึ้นฐานนายทหารที่ติดตามมาท่านก็บอกว่าคืนนี้ท่านจะประทับแรมที่นี่ผมก็รีบวิ่งขึ้นมาบอกพวกเราที่แต่งตัวตามสบายให้แต่งเครื่องแบบให้เรียบร้อยใส่อาวุธสนามให้พร้อมแล้วท่านก็เสด็จขึ้นมาเสด็จขึ้นมาก็เดินผ่านโรงครัวเพื่อนผมเนี่ยกำลังทอดปลาสลิดอยู่ท่านก็ถามว่าทำอะไรกันอยู่เพื่อนผมก็ทอดปลาสลิดครับก็วันนั้นนะท่านก็ทานอาหารกับพวกเราเนี่ยทานอาหารง่ายๆเนี่ยทานแบบเราเลยเหมือนตำรวจทหารทั่วๆไปนี่แหละใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาท่านก็กินอาหารเลชั่นอาหารกระป๋องอ่ะซึ่งมันสร้างความประทับใจให้ผมมากเลยครับ